สวัสดีกันด้วยนะครับกับผม EmErG4mesGT Caster Game นะครับ
ครับก็เพื่อทดสอบ
ผมอยู่ที่สวนผลไม้นะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาเองยังนั่งได้อีกคนนึงนะเองยังนั่งได้อีกคนนึง คนนี้ยังนั่งได้อีกคนนึง เย่ เย่ได้นั่งริมแล้ว
เย้อ้อน สวัสดีครับ ต่อ
โอ้นั่งริมนี่ได้ ไม่ ไม่หรอก มันเต็มเลย แต่ยืน นั่ง
รถเริ่มออกแล้วนะ
โอเคครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ตอนบนรถเราก็ไม่ได้
นะ
โอเคครับก็
นั่ง แต่เมารถเนี่ย
ไปนะ นี่ครับ
เกือบ
ถามไหมครับกินไหม
เราจะไปไหนอะ
กินทุเรียนไหมครับเนี่ย
ไม่กิน
โอ้
ไม่กินเนาะเนี่ย
กิน
ไปกินก่อนนะเนี่ยใหญ่มากนะครับเห็นไหม
ผมไม่กิน
โอ้คุย
เดี๋ยวหนูไปกินเอง
ครับโอเคครับไปเนาะ
ครับไปเลยครับ
ไปไหนครับ
ไปดูที่ครับไปดูที่เนาะ
ชิมฟรีกินได้หมดใช่ไหมครับกินได้หมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
นี่ร้านอาหารหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เย้เดี๋ยวจะกินกล้วยหมดชามเลยเดี๋ยว
ด้านขวานี่ใช่ร้านอาหารหรือเปล่า
ใช่ครับนี่จะเป็นสารอาหารนะครับนี่ครับ
กินเปลือก
นี่กินเปลือกนะ
มาด้วย
กินคนไหมครับกินคนไหม
จะมาชน
นี่ครับ
อัดคลิปอยู่เนี่ย
<laughs> มันชุดเลยเนี่ยอะไรครับ
พี่ครับ มีชมพู่ให้ชิมไหมครับ
ชมพูช่วงนี้ไม่มีนะนี่ครับมีแต่มังคุด
โอ้ก็มีอะไรให้กินบ้างเหรอ
มีมังคุดมีเงาะมีทุเรียนนะครับนี่ครับส่วน
มาเก็บ
เป็นมังคุดนะครับนี่มังคุด
เจ๋ง
มังคุดจริงนะครับเนี่ย
มังคุดติ
ใช่
ว่างๆมาเด็ดกินได้ไหมครับเนี่ย
อะไรนะ
มาเด็ดกินได้เลยไหม
ว่างๆมาเด็ดกินได้ไหมครับเนี่ย
<laughs> เก็บกินได้เนาะเพราะว่าเก็บไว้ดูครับนี่ ลองดูนะครับ มีทั่วไปนี่ครับนี่จะเป็นนะฮะมังคุดนะครับนี่
ครับ
นะครับมีมังคุดครับฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านปูผสมกันนะครับมีมังคุดมีเงาะมีทุเรียนนะครับมีลำไยนะครับ
ครับ
ขอเก็บมังคุดกลับไปบ้านสักลูกหนึ่งได้ไหมครับ
ได้นะครับนี่ครับประเด็นทางนี้ก็จะเป็นลำไยนะ
ลำไยเหรอครับ
ครับ
ลำใหญ่ลำใหญ่พี่ครับพี่ครับ
ครับผม
มาเอาไปเอากลับบ้านได้ไหม
เอากลับได้ครับใส่กระเป๋ากางเกงไปนะครับ
ไม่ได้ด้วย ใส่กระเป๋ากางเกงไป
ใช่ใส่กระเป๋ากางเกงเนาะนี่ครับเงาะ
โอ้เจ๋ง
อย่าให้คนเห็นนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาไม่ให้ออก
ไม่ออกครับ
โดนขโมยนะ
เอ๊ะครับกินไหมครับเงาะกินไหม
งั้นผมไม่เอาดีกว่า
กินครับ
ไม่กิน
ไม่กิน
ผมไม่กิน
เต็มเลย
ไม่กินผมเกลียดเงาะ
เป็นไรครับ
พี่ครับ
ครับผม
ทำไมรู้เปล่าเพราะว่าตอนหนูกินแล้วเปลือกของมันเปลือกของเม็ดมันชอบติดกับเนื้อมาด้วย
เหรอ กินได้หมดเลยนะครับเนี่ย
เหม็น เหม็นน่ะเหม็นอะไรอ่ะมะม่วง
โอเคตอนนี้ก็จะเป็นสวนเงาะนะครับนี่
ว้าวสวัสดีเงาะ
เจ๋ง
วันนี้ยังวันนี้ยัง
โอ้ พี่ครับกลิ่นหอมมากเลยครับ
ครับ นี่ครับตอนนี้ครับเป็นจุดหนึ่งของเรานะครับนี่ครับก็เรากินเงาะก่อนนะครับนี่เราเดินเก็บจุดได้นะครับดูครับนี่ โอ้ นี่ครับเรากินหมดแล้วนี่ดูสิ
กินได้ด้วยเหรอเฮ้ย
กินได้นะครับกินได้ครับแต่เรามีไม้ต่อยนะครับ นี่ครับโอเคนะตอนนี้ก็จะ
โอ้มีแต่เงาะ
นี่จะมีเป็นเงาะชุดหนึ่งของเรานะก็จะเป็นสวนเงาะนะครับนี่เรากินที่นี่ก่อนนะครับโอเคครับกินที่นี่ก่อนนะ เริ่มกลุ่มนะ
พี่ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับอ๋อมา
นี่พี่เป็นคนใต้เหรอ
ไป
เฮ้ยตัวปวนเฮ้ยประกาศจับ
มาเราไปกั้นใจกินเงาะกันเฟสขนาดเขาเกลียดเงาะมากเลยนะเนี่ย
คุณชื่ออะไรครับแนะนำตัวในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ภารกิจหรือออนเบเบอร์ครับสแควร์
โอเค ไปครับ
ลองกั้นใจกินเงาะดูดีกว่า
ครับ
สุดๆเลย
ลูกละเท่าไหร่
ควรเอาไว้ดูไม่ควรเอาไว้กิน
นี่มัน
เฟสกินไหมผมแกะให้
ลูกละเท่าไหร่
ฟรี
หลอกฟรีดิ
ฟรีใช่ไหมครับ
ฟรีเหรอ
แกะโคตรยาก ฟรีไม่เป็นเฟสเอาแม่เดี๋ยวแกะ อ่ะ ขอให้สองลูกเลย
นี่ครับไม่ลองอ่ะ
บ่อง
ตู้วัดครับน่ากินนะครับนะ เฮ้ยได้ฟรีอ้น ได้ฟรี ไอตัวปวน อ้นอยู่ไหน อ้น ได้นี่มา
ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเป็นคนโคตรเกลียดเงาะเลยนะครับ
ปามึงไปกันเถอะ
เราไปหาไม้สอยกันดิ
เอ้ย ถือกล้องให้กูหน่อย
เขาจะไปหาไม้สอย
นี่ครับเจ้าของกล้องครับ เฮ้ย แกะไม่ออกครับ
เฮ้ยเราไปใส่เงาะกันไปด้วยตามมิเก้ไปหาไม้กัน
อัดคลิปอยู่เนี่ย
ถามครูก้อยขอไม้ที่ไหนอ่ะขอยืมเพื่อนเราอ่ะ
ชนใส่เงาะกันชน
มาเรามาเก็บเงาะกัน มาเต้นมาเก็บเงาะกันเก็บเงาะกินกัน
คุณครูก้อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ โอเค
ไปเก็บเงาะกันเฟสไม่ต้องสอยหรอกเก็บกันเลยเด็ดเอา ดีนะใจมาด้วยเลย ไม้เงาะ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 
โอ้แกะยากมากครับ นะ อ้นถือกล้องให้เราหน่อยแป๊บนึง อ่ะ เฮ้ยเราหน่อย
เขากำลังจะแกะเงาะอยู่นะครับ
เออมันแกะยากมากเลย
มาเราไปหาเงาะกัน โอ้ทุกกันไปเอาจากไหนอ่ะ
ง่าย
ไปหาที่อื่น เออมาไปหาเงาะกันที่มันต่ำๆหน่อยเดี๋ยวช่วยกันเด็ด ไหนวะ อยู่ไหนบ้างวะ ทางนู้นน่าจะมีนะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาเก็บโอ้เขาเก็บให้แกกินนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวกูกินมึงเก็บเอ้ยกูเก็บมึงกินเข้าใจอะ ไม้สอยจ๋าอยู่ไหน เดินหากันเดี๋ยวก็เจอ
เจ๋ง เราไม่ค่อยจะชอบที่นี่สักเท่าไหร่อะนะ
เขาก็ไม่ค่อยชอบว้าว
กลิ่นอะไรวะเนี่ย ฮะ ตอนนี้เราก็อยู่บนทางเดินแล้วนะ เค สวัสดีครับคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไม่มอนขอไม้หน่อยดิ
ไปเอาเองดิ
อยู่ไหนอะ ไม้จ๋าอยู่ไหน
สวัสดีครับคุณแซนคุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ยโอ้
สวัสดีครับถ่ายคลิปอยู่ครับ
แตง โอ้ผมก็อาจอยู่ครับ
โอ้ย
โทษ คุณอัดคลิปอะไรอยู่ครับเนี่ย
อัดคลิปเป้าครับ
โอ้ เอาผมอัดคลิปต่อแล้วไม่เกี่ยวคุณละ อ้น
อ่อน
ทำไมคุณไปไกลจังครับเนี่ย เนี่ย
เขาช่วยไหมช่วยไหม
นักแกะเมืองอาชีพนะนี่ครับ สวัสดีครับโอ้
ดี
เพิ่งได้กล้องใหม่แล้วอัดอยู่คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ฮะ
ป่ะอัดอยู่
ยังไม่สุกเลยตัดทำไมอ่ะ
อ้าว
ไปเอาตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
ขอไม้หน่อยดิขอไม้ได้ปะ
หรือว่าไปกินฟรีดีกว่านะ
เพราะว่า
โอ้โห ไปกินฟรีกัน
เราต้องเก็บกันถึงจะฟิน ไปตามหาไม้ก่อน
สวัสดีครับคุณคณิงครับ อ้าวไม่สนใจ
คันนี้เจอไม้ที่ไหนบ้าง
เฮ้ยปีนได้ไหม อ้อนปีนได้ เฮ้ยปีนขึ้นไปไงวะ ปีนไม่ได้ว่ะ
ไปป่ะ มันไม่ทำนะ
สวัสดีกันด้วยนะครับ
พี่ไอกระโดดตรงนี้
แยงอยู่นะครับที่นี่ โอ้ยอ้อนรอเดี๋ยว ครับ ที่นี่มีอยู่มากี่ปีแล้วครับ ไออ้น เฮ้ย เข้ามาก่อนเดี๋ยวโอ้ยทำไมมันตกเต็มเลยอ่ะ
เหม็นว่ะ ตอนนี้เขาเจอไม่ตกเขาเจอพวงสุกแล้ว
ให้ไบร์ทอยู่ไหนไบร์ท
ไหนแถวนี้มีไหม ขอไม้ต่อยได้ไหม ผมก็ไม่รู้นะขอไม้สอยหน่อยได้ปะ
ไม่ทันได้สอยเลย ขอไม้เดี๋ยวสอยให้
ขอไม้
อาจนักสอยเมืองอาชีพ
ไม้หน่อยเดี๋ยวสอยให้ก็ได้
นักสอยเมืองอาชีพนะ
ไปเลย เนี่ยมีลูกสุกลูกแย่งคนอื่นแย่งของเขาอ่ะสอยหล่นแย่งเขาสอย เออเสร็จแล้วจ้า
ไปหาต้นไปหาต้น
น้ำมอมาสอยดิ
เราว่าไปเก็บกิน เราว่าไปกินฟรีดีกว่าเยอะนะ
กูก็ว่างั้น
เออไง
ก็ไม่กินนะ
อ้าว เอาเกียงง้อแล้วมาทำอะไร
มาช่วยมึงสอย
สอยเล่นนะนะ
เออ ไม่ใส่กูบ้าง
เจ๋งมังคุด มังคุด โทษที
เอาหน่อยดิพี่มนุษย์ มันไม่กินผลไม้
ไปครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เขาว่าแปลว
กินเงาะหรือยังกินเงาะ
ฮะ อ้น อ้นอ้น อ้าว หายไปแล้ว
อร่อยไหมเขามีเล็บ
เจ๋งขอสัมภาษณ์หน่อยครับอร่อยไหมครับเงาะเนี่ยที่เนี่ยครับ
แล้วมาสัมภาษณ์ทำไมครับ
เงียบ ก็ได้หาคนอื่นก็ได้อะ
เด็กของท่านให้ ครบนะครับเดี๋ยวรับเป็นเงินขึ้นมารับเรื่อยๆนะครับ
อ้น อ้น เฮ้ยอ้น อ้น โอ้ยอ้นรอด้วย
เอามารอรถแม่งเลย
<laughs> ขยับไปหน่อย
แกนั่งไหน
เรากันก็นั่งกับแกไง
เฮ้ยเอาดีๆแกไม่ได้นั่งตรงนี้ไม่ใช่
ขยับไปหน่อย ขอนั่งตรงเนี้ย
ได้เหรอวะ ก็คันนี้
เรานั่งเนี่ยแหละ
ไม่ต้องคันเดิมนะไม่ต้องคันเดิม ไม่ต้องคันเดิม
นะฮะ
ข้างหน้าใครฮะข้างหน้าใครฮะคนหันมาด้วยฮะ
ครับ
เฮ้ยเริ่มนู้นเริ่มนู้นเริ่มนู้น
คุณเก๊กหล่ออย่างนี้ชาว YouTube แมสคุณผมไม่รู้ด้วยนะ
ไม่อะไรฮะ
โถ่ย มี channel เหรอ
เขาอะมี
เราก็มี EmErG4mesGT Caster Game CH
เอมเมอร์เบสเตอร์
แต่แม่ชื่อยาวชิบหาย
โอ้คนจะได้หาได้ยากๆเราบอกให้ใคร sub เราก็จะ sub ได้เลยนะ
เอาเวสเอาเมสแกก็ขึ้นมาสิ
แม่งนั่งไหน
ขยับไปสิ
ซีทีซีทีแคสเตอร์
ขยับไป
เป็นไง
เขานั่งนี่อยู่แล้ว แต่เฟรมนั่งนั้นมานี่ได้ไงวะ
มานี่ดิ
ครูบอกให้นั่งที่เดิม
ขึ้นคันไหนก็ได้
ครูบอกนี่เดินก็ได้
คันไหนก็ได้เมื่อกี้ครูประกาศเลย
ใช่เหรอ
เออ
โอเค
มึงไปนั่งคันไหนวะ
บอล นั่ง คันไหนก็ได้
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อ๋อเป็นคันสุดท้ายกันไหม
ผลไม้ที่นี่อร่อยไหมครับ
แม่ใหญ่
ไม่ตอบ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับผลไม้ที่นี่อร่อยมากไหมครับ
ไปนั่ง
แม่อร่อยมากไหมครับ
อร่อยมากเยี่ยมไอ้เช็ด
เจ๋ง
โคตรอร่อยอ่ะ
ผลไม้ที่นี่มันโคตรอร่อย
ทำไมไม่มีชมพู่เนาะ มะละกอมีไหมครับ เอ้ยโอเคครับมะละกออยู่ตรงไหนอะครับ โอ๊ะ
บ้านเบียด
เฮ้ยมะละกอ เฮ้ยมะละกอมีเหรอ
มีพี่เขาบอกมี
จริงดิ
ไปเลยครับไป พี่ครับงั้นอย่าลืมพาไปกินมะละกอนะครับ
ครับผมก็อยากไปเหมือนกันครับ
มะละกอคืออะไรวะอ๋อ ไปนั่งที่เดิม กินขนุนได้ไหมไม่อยากกินขนุนว่ะ
นั่งไหนก็ได้
ไม่ชอบทุเรียนอ่ะ
โอเคนะ ไปออกเดินทางเลยขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เงาะที่นี่อร่อยไหมครับ
นี่ถามเนี้ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเงาะท ที่นี่อร่อยไหมครับ
ผมไม่ได้กินครับ
ไม่ต้องก็ได้ เขาไม่ให้กินฟรีอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ผมไม่กินครับ
โอเคครับ
มันเบียดจะตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้วิน คนอื่นที่นั่งสี่คนกัน แล้วพวกนั้นมาจากไหนกันอ่ะ
นั่งคันไหนก็ได้ มันบอก
เบียดก็จะตายเลยบอก เขาประกาศเหรอ อ๋อประกาศแล้ว ใครหามึง ไม่ได้พูดกับมึง โอ้ยอะไรมึงอะไรมึง อย่าลืมพาไปกินมะละกอนะครับ พี่ขอขับได้ไหมอ่ะขับเป็น
โอ้ พี่ผมขับเป็นเหมือนกัน
เขาเกียร์ดีแล้วเหยียบเลยโห เยอะเยอะ ดิ
พี่ผมขับเป็นเหมือนกัน
นั่งไหนก็ได้เหรอ เอากีตาร์ขึ้น
เนี่ย
เฮ้ยผมขอนั่งหน้า
เฮ้ยผมขอนั่งหน้า
ไปเลยไปเลยไปเลย ผมขอไปตรงนี้ พี่เราไปหน้าเลยนั่งที่เดิม
ครูผมนั่งหน้าด้วย
ภารกิจสละที่แล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวครูเอกก็นั่งนี่
เอาเหรอ
นั่งถูกครูเอก
เฮีย
ครูเอกโดนแย่งที่ ครูเอกนั่งนี่แต่เขานั่งนี่
ขยับไปหน่อย ไม่เรานั่งนี่แล้ว
ครูยังกินง้อไม่เสร็จเลยรีบไปไหนแล้ว
รีบมานั่งรอครับ ชนเราหาชนอยู่อ่ะไอ้พวกน้องเอกมันให้ใช้ไม้สอยอ่ะ
ครูครับเมื่อกี้ครูนั่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
เอ็มไปไหนก็ไม่รู้
เอ๊ะขยับไปหน่อยดิ เต็มแล้ว
สวยที่ไหน
อ้าว
ถอยหลังไปเลยอย่าถอยหลังไปเลย
โอ้ยที่นั่งเต็มแล้วไอออน
ไปหลังเลย
โอเค
พร้อมยังครับพร้อมยัง
เฮ้ย
ไม่ยืนไม่ยืนตรงนั้นไม่ยืนเข้ามาเข้ามาไม่ยืนเข้ามาในนี้
สวยแล้ว
มายืนในนี้ได้
ขยับมาให้
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในข้างหลังใครอ่ะ ข้างหลังใคร
นั่งดิ
เอาทำไมมึงไม่นั่งอ่ะ
ไม่นั่งอ่ะเหลือทั้งสองที่
เฮ้ยมึงนั่งไปดิ
อ่า
เฮ้ยบินมีน้ำป่ะ มีน้ำป่ะ
โอเคยังครับโอเคยัง
โอ้ ไปหน้านะ
ไปแล้วนะครับไปแล้ว
ไปหน้าไปที่สวนอะไรเหรอครับ
ไปชุดที่สองครับมีทุกอย่างนะ เนาะ
ไปที่สวนอะไรนะครับ
ส่วนอะไรอ่ะ
ส่วนไปชุดที่สองเนาะก็จะมีทุกอย่างเรามีมังคุดมีทุเรียนอะไรทุกอย่างนะตอนเดินตามังคุด
เจ๋ง
มันก็คือทุเรียนนั่นเอง
นะ มังคุดอร่อยคราวนี้นะ
กับก็
น่าจะได้ชิมกันแล้วนะ โอเค
แต่เป็นยังไงครับเงาะอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
อยากกินอีก
แต่ว่ากินไม่เป็นครับ
ทำไมรีบมานะ
โคผมก็อยากกินเหมือนกัน
กินไม่เป็น
เหรอ
กินไม่เป็นแต่อยาก
เอาละครับจับดีๆหน่อยนะครับ
สวยงามมากเลยนะฮะ เฮ้ย
หวัดดี
นี่แต่ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนบ้องโคตรเหมือนกันนะครับเนี่ย
สวัสดีชาว YouTube ด้วยครับ
เฮ้ยไง
เงียบเลย
นี่ครับส่วนตอนนี้ก็จะเป็นส่วนทุเรียนนะ
แกมีช่องเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
นี่
มีดิ
ครับ
Summer Bester Caster Game ไง ชื่อช่องเรา
แล้วแกจะเอาลงคลิปเหรอ
เออ ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งยังจะเอาลงคลิปอีก ประกาศจับคนนี้เลยครับประกาศจับเลย
ไหนครับคนไหนครับคนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาบอกประกาศจับไอ้ธนกิจนะ
ไม่ข้างในมีง้อมาด้วยเหรอ
มีไหม
เปล่าไม่มีครับ
มีเงาะไหม
ไม่เชื่อลองเปิดดูได้เลย
แล้ว
เปิดดูเลย
น่าจะมีมั้งครับเลยดูครับเนี่ย
นี่ครับแหวกไม่มีอะไรเลยห้องน้ำสวย
ไม่มีเลยนะ ครับ
แล้วก็มีนิตยสารเล่มหนึ่ง
ครับ
แค่นั้น
นั่งลงดี
ช้างเหรอ ใช่เหรอ
ครู
ใช่
นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน
ป้ายหน้าอะไรเหรอครับ
กระทอนนะครับนี่ครับ กระทอน
ครูผมปิ้นกลับบ้านแน่เลย
แก ที่ตัวเอง มันกระท้อนนี่
ในส่วนกระทอนนี่ครับ
โอ้ เราก็อึดอัด
นี่ครับมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สองของเรานะครับเนี่ย
คนอื่นเขาก็อึดอัดกันนะเว้ย
นี่
ครูมีไม้สอยไหมมีไม้สอยไหม
โอ้ เอาไม่มี
ครู
สาวทุเรียนเหรอ
เจ๋งมากทุเรียน
ใช่หนูอยากสอยทุเรียน
นั่นไงไม้
โอเคครับก็เจอที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวนะจะพึ่งนะจะพึ่งนะ ไปข้างหน้าก่อน เดี๋ยวอย่าพึ่งครับ เดี๋ยวจะพึ่งลงนะครับ
เป็นคนใต้เหรอ
คนทุกที่นะครับนี่น้อง นี่ครับที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะก็เรากินได้นะจะเป็นมังคุดทุกอย่างแล้วก็อยู่นี่นะโอเคเชิญนะครับ
เอ้ย
ครับ ครับผมสาวได้นะครับตามเซฟ
อ้น แป๊บลุกลุก โอ้ยเธอโอ้ย เฮ้ยรอด้วย อ้น ทำอะไร
ผมอยากกินมะละกอครับ
เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
มาจิ้มฟันหน่อย
เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ขายนะคะ
ฟรีเหรอ
จ้า
โอ้ เจ๋ง
ผักกินให้หมดนะมันต้องสับหน่อย หนูกินให้หมดเลย
หยิบได้เลยใช่ไหมคะ
จ้าหยิบได้เลยจานฝั่งนี้นะคะ
เอากล้วยดีกว่า
เอาเลย
อะไรกินอะไรอ่ะไอ้นี่ ลบหน่อย นี่นะฮะ นั่งไหนอ่ะ
โอ้ดูของคุณ M สิครับโอ้โหอะไรเนี่ยดูของผมสิยังไม่ได้ถืออะไรมันเลย
เออใช่ฮะ นี่ครับ
ลิง
น่ากินนะครับเงาะเนี่ยเขาปอกมาให้เราเองเลยนะฮะ
ต้องมีคนกินให้ดูครับ2 ชิ้นครับ
เฮ้ยไม่ต้อง ไปชิ้นหนึ่ง
ไม่เอา
นี่นะฮะ
ทำให้เฉยๆ โอ้ แม่ง
อร่อยนะฮะเนี่ย เยี่ยมมากครับ
เอาลง channel แน่เลยคนเนี้ย
เอาลง YouTube แน่ คุณบอลครับคุณไม่หิวเหรอกินสิครับเนี่ยกินกินกิน
ผมกินเงาะมาเยอะกว่าคุณอีกครับ
โอ้ย
ผมกินมาตั้ง5 ลูกแล้วครับผมอิ่มจน อิ่ม แม่งไป ไม่ได้พูดคำหยาบนะเฮ้ยคลิปนี้อย่าพูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ย มันจะทุเรศไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วน้ำเนี่ย
ไม่มี
ลง channel ได้เลยว่าไม่มีน้ำ
<laughs> ไม่ต้องเลย มึงอะไม่ได้ดังอะไรหรอก
โอ้ตาย เฮ้ยอะไรมันลง
นะ
channel
ก็ประกาศจับนะครับใครเห็นหน้ามันนะฮะ
เห็นหน้ามันจับแม่งเอา
ใครเห็นหน้าจับเยอะเลยนะฮะ
ว้าว เจอจับ
นะฮะเจอหน้ามันนะครับ
แม่งเลยยาง
ล่ามันเลย
แกเลย
ฮะ
เลยยางเปล่า
อยู่แม่งเยอะเยอะเยอะ
เลอะยาง
แม่งพูดไม่ชัด
ไม่รู้
ใครเสื้อเลย
งั้นตอนนี้เราไปก่อนนะเพราะมีตัวป่วนนะสวัสดี